ครับผม อ่า สวัสดีครับผม อ่า ร้านนัดมือถือนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวในการแกะกล่อง อ่า ส่งซ่อมจากลูกค้านะครับผม อ่า คุณสุภวิทย์นะครับผม อ่า ก็ จริงๆรีวิวตัวเนี้ยผมเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่ด้วยความที่ว่าเพจผมโดนแฮ็กนะครับผมบัญชีเลยล็อกไป ก็ตอนนี้ก็ยืนยันอะไรไปเรียบร้อยละ รอเวลาทาง Facebook นะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิวให้ดูนะครับว่า อ่า ส่งซ่อม ผ่านได้ทุก อ่า บริษัทขนส่งนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าจะส่งผ่านแฟลชนะครับ อ่า ก็ เท่าที่ทราบ ลูกค้าคนนี้แจ้ง แจ้งมาเมื่อวานนะครับผม แจ้งส่งเมื่อวานวันนี้ถึงเลยนะครับ ก็ใช้เวลาแค่หนึ่งคืนนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ลพบุรีนะครับผม อ่า จังหวัดลพบุรีนะครับผม อำเภอเมืองนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับผม อ่า หากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจก็สามารถส่ง อ่า เครื่องปลดได้ทางเคอรี่นะครับ แฟลชนะครับผม ก็ถามว่า เจ เอ็น ที ก็ส่งได้ครับผม แต่ช้าหน่อยมีลูกค้า อ่า ที่เป็น ร้านมือถือส่งเครื่องมานะครับผม จริงๆควรจะถึงแต่เมื่อวานนะครับผม ลูก ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ แต่ไม่ถึงครับ อ่า อาจจะเป็นที่ระบบการส่งช้าหรือว่ายังไง หรือว่าของเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ผมไม่ทราบได้นะครับผม อ่ะครับผมมาแกะดูครับ ลูกค้าตัวนี้ส่ง อ่า เครื่องมาปลดล็อกรายเดือนนะครับ โอ้ แพ็คมาดีมากนะครับ อ่ะ กล่องทิ้งไป ตัวนี้ก็แกะเลยครับ โอเค แพ็คมาดีมากครับผม ถ้าแพ็คมาแบบนี้ครับ อ่า ผมก็จะเอาของเดิมเนี่ยครับ แพ็คกลับไปให้ โอเค มาดูครับ ลูกค้าส่งเครื่อง โอ้ โห นี่แพ็คมาดีมากนะครับผม จริงๆไม่ต้องผ่านมาก็ได้นะครับผม ตัวนี้ไม่ช่วยอะไรหรอก โอ้โห แพ็คมาดีมาก สุดๆครับ แพ็คดีมากเลย ลูกค้าท่านใดสนใจส่งเครื่องมาซ่อมสามารถทักแชท ทาง inbox ได้นะครับผมว่า สนใจขอที่อยู่ส่งเครื่องปลดรายเดือนหรือว่าซ่อมเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะครับผม แจ้งได้ทางแชทเพจเลยครับ หรือจะ add แชทมาทาง เฟซช่างก็ได้นะครับผมเป็นเฟซส่วนตัวช่าง ก็เฟซก็เป็นเฟซใหม่นะครับไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าผมปิวทั้ง เฟซผมปิวทั้งอ่ะ เขาเรียกว่าปิวทั้งเพจและก็ปิวทั้งเฟซส่วนตัวนะครับผมมันไปคู่กันเลยนะครับ เพราะว่าผมเชื่อมต่อกันไว้นะครับ พอโดนแฮ็กปั๊บ เฟซส่วนตัวโดนล็อก เพจก็ไปด้วยนะครับผมไม่สามารถจะเข้าไปใช้งานได้เนี่ยณตอนนี้นะครับ ในอนาคตก็รอทาง Facebook อย่างเดียวนะครับผม โอเคครับมาดูเครื่องต่อครับ ลูกค้าส่งเครื่องอะไรมานะครับผมตัวนี้ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับผม เป็น ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่า เป็น ซี ยี่สิบเอ็ด อ่ะลองเปิดเครื่องดูครับ อ่า สนใจส่งซ่อมปลดล็อกรายเดือนนะครับผมสามารถส่งอ่า ได้ทางบริษัทขนส่งทุกบริษัทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Kerry เจ แอนด์ ที หรืออ่าแฟลชนะครับไปรษณีย์นะครับผม ส่วนมากก็จะมีสี่หลักๆนะครับผมที่ลูกค้าส่งมานะครับผม ก็จะมีสี่หลักๆนี้นะครับ ก็ นะครับติดหน้ารายเดือนนะครับผม ก็ส่งมาแก้ได้นะครับผมตัวนี้เป็นหน้าเป็นอ่า Realme ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตัวนี้สามารถแก้ได้ใส่ได้ทุกซิมรีเซ็ตได้นะครับผมอ่าปลดล็อกถาวรนะครับผม ไม่แกะเครื่องนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกนะครับเป็นอ่าคลิปปลดล็อกรายเดือนนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นการรีวิวอ่าการส่งเครื่องมาซ่อมนะครับผม ก็รับประกันได้ว่าสินค้าถึงร้านอ่า มือถือของท่านถึงร้านแน่นอนนะครับผมแล้วก็กลับไปหาท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สนใจก็ทักแชทที่เพจมาแล้วกันครับผมอ่าทักแชทมาครับเพราะว่าขอที่อยู่จะส่งหน่อยครับผม ก็รับประกันให้ได้นะครับผมตัวนี้ เครื่องไม่หายนะครับผม กลับไปถึงมือท่านได้เหมือนเดิมนะครับผมรับประกันได้ โอเคครับ